คุณรู้หรือไม่ ถ้าคนเขมรจะจัดงานวันเกิดเป่าเค้กในช่วงนี้ บวกกับประเทศเขมรของเรานั้นกำลังจะโปรโมทงานลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ในประเทศเขมรของเรา และคุณคิดว่าถ้าคนเขมรเอางานวันเกิดในช่วงนี้ บวกกับงานวันลอยกระทงที่เขมรกำลังโปรโมทอยู่ในตอนนี้จะเป็นอย่างไร
เอองานวันเกิดบวกกับงานวันลอยกระทง เออ มันจะออกมาเป็นแบบไหนวะ
เมื่อคนเขมรเอางานวันเกิดบวกกับงานวันลอยกระทงผลออกมาจึงเป็นแบบนี้นี่เอง
แท้แด เออ เค้กวันเกิด กีบใบตองกระทงเนี่ยนะ มึงคิดได้ไงวะ
หรือว่านี่จะเป็นเค้กวันเกิดกีบกระทงเขมรโบราณนี่ที่ได้สลักไว้ที่กำแพงนครวัดก็ได้เพ่
เฮ้ยไอ้ซ่องความคิดมึงก็ปยอเกิน จะว่าไปกูก็ชอบความคิดอันไร้สาระของพวกเขานะ ดูไปดูมามันก็ดูทุเรศดี อุ๊ยพูดผิดมันดู create ดี เออว่าแต่เพลง Happy Birthday ถ้าจัดใกล้วันลอยกระทงเขมรไม่ควรร้องแบบนี้นะ
แล้วพี่เหมียวจะให้พวกเขาร้องแบบไหนนี่
วันเพ็ญเดือนสิบสอง Happy Birthday เต็มตลิ่ง เราเมียงพระชายหญิง Happy Birthday Birthday to you Happy Happy Birthday จะจะ Happy Birthday to you Happy Birthday พระพระ
ข่าวต่อมาคนเขมรทรมานพญานาคเขมร ด้วยการจับเอาพญานาคเขมรเอามาทำเป็นเตาปิ้งย่างปลา คนเขมรพร้อม confirm บอกว่าเตาไฟที่ทำมาจากพญานาคนั้นมันช่างใช้ดีซะจริงๆนักสิทธิองค์กรเมืองพระเขมรติงการกระทำของคนเขมรในคลิปนี้เป็นการทรมานพญานาคเขมรหรือไม่ ท่าทางพญานาคเขมรได้ขอความช่วยเหลือองค์กรสิทธิมนุษย์ไม่มีสมองเขมรเมียงพระกระดอตมทมประจำกรุงพนมปูน พร้อมเข้าช่วยเหลือพญานาคเขมรทุกเมื่ออ่านต่อหน้าสิบสอง
ฮับบูฮับบูฮับบู ร้อนร้อนจุงเห็นสภาพพญานาคเขมรแบบนี้ก็มีหัวใจนะเอ้ยร้อนฮับบูฮับบูฮับบู
เออไอ้จ๊าดกูถามตรงๆจากใจเลยนะ มึงไม่มีข่าวอื่นจะลงแล้วหรือไงเบ๊บือ
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์เย่เย่อะพูอะพู
ข่าวต่อมาพบผู้หญิงเขมรหัวล้าน เอาโกศอัฐิของใครก็ไม่รู้เอาไว้บนหัว ใส่ชุดละไม้คล้ายกับชุดไทย ได้ยืนรำไปรำมาอยู่หน้าพระราชวังเขมร ทางเราคาดว่าเธอนั้นอาจจะไม่เต็มบาทเต็มเต็ง แล้วต้องการหาเงินมาปลูกผมใหม่นั่นเองช่างน่าสงสารอะไรสักขนาดนี้ บ้าบอจริงเชียวนะ
เออ คนนี้เขาเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอวะ
คนไทยที่ไหนนี่จะมานั่งปยออะไรแบบนี้เพ่
เฮ้ย กูจำได้ คนนี้มันคนไทย
ถ้าพี่เหมียวบอกว่าเป็นคนไทยนี่ เขาจะเป็นคนที่ไหนเพ่
นี่ไง นี่ไง คนซี่คิ้ว เออ จะมีคนค้ำไหมนะ เออ ว่าแต่ในช่วงนี้คนเขมรเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าวะเนี่ย มีอะไรก็มาถ่ายทำที่หน้าพระราชวัง หรือว่าเขามีไฟฟรีให้ใช้วะ ถ้าไม่บอกกูว่านี่คือพระราชวังเขมร กูนึกว่าโรงพยาบาลศรีธัญญาสาขาซ่องนะเนี่ย เฮ้อ กูเห็นกูก็สงสารวะ เฮ้ยซ่อง มึงบริจาคตังค์ให้เข้าไปสักหน่อยสิ
บริจาคค่าอะไรเพ่
บริจาคเข้าให้เข้านั้นไปปลูกผมใหม่แม่เบอ
ข่าวต่อมาในช่วงนี้พวกคนเขมรก็ได้ขยันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบนสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทย โดยเขานั้นก็รณรงค์ว่าห้ามซื้อสินค้าจากประเทศไทย ห้ามใช้สินค้าจากประเทศไทย ให้สนับสนุนสินค้าจากประเทศเขมรของเราเท่านั้น จนถึงกับบอกว่าถ้าใครซื้อสินค้าจากประเทศไทย ใช้สินค้าจากประเทศไทย คนนั้นเท่ากับทรยศต่อประเทศชาติของเรา แต่มันย้อนแย้งตรงที่ว่าในทุกครั้งที่กลุ่มนี้จะทำคอนเทนต์ต่อต้านสินค้าไทยอย่างไรก็แล้วแต่ พวกเขานั้นก็จะต้องระดมทุน ในการซื้อสินค้าจากประเทศไทยจำนวนมากๆนะ แบบคอนเทนต์ในคลิปนี้ที่พวกเขาได้นำสินค้าจากประเทศไทยที่ซื้อมานั้น ได้เอามาเผาโชว์ แล้วก็พูดรณรงค์ให้คนเขมรของเรานั้น ห้ามใช้สินค้าจากประเทศไทย เพราะสินค้าจากประเทศไทยนั้นโน่นนี่นั่นบาบาบานะ ตามที่เขาพูดไปเรื่อยอะ
ចឹងបងសូន្យមួយបង K សូន្យមួយគាត់និយាយគឺទឹកមាត់គាត់គឺ ស័ក្តិសិទ្ធិណាស់គាត់បានជួយមនុស្សជាច្រើន ហើយឥឡូវនេះគាត់បានចំណាយការទាំងក្រុមការងារទាំងពេលវេលាដើម្បីធ្វើបង្ហាញពហិការជូនទៅជនរួមជាតិដែលនៅ
បាទ បាទ
แต่ในการที่พวกเขานั้นได้ซื้อสินค้าไทยมาเผาในครั้งนี้ สินค้าไทยที่ถูกเผาอยู่นั้นจึงทำการตอบโต้พวกเขมรด้วยการ
នឹងគេនៅតែថាផនផនខ្មែរអញ្ចឹង ណាបងហ្នឹងហើយ
បាទ បាទអុយមានថាគោជុលហ្នឹងនេះថា បោះអី បោះខ្មែរ
ខារ៉ា បាវ ផនខ្មែរបង ឯងមក
តែ យើងซื้อឃើញអក្សរថៃឡើងច្បាស់ចាស់
ហ្នឹងហ្នឹងអូ
អូយ
អ៊ុយអ៊ុយ
បាទ
ហ្នឹងហ្នឹងអូ
สินค้าประเทศไทยจึงตอบโต้ด้วยการระเบิดใส่หน้าไปเลยนะ สินค้าจากประเทศไทยทำไมถึงดุสักขนาดนี้บ้าบอจริงเชียว แล้วนี่ก็ไม่ใช่คอนเทนต์แรกที่พวกเขานั้นได้ซื้อสินค้าจากประเทศไทยมาเผานะพวกเขาได้ซื้อสินค้าจากประเทศไทยมาเผาอะไรแบบนี้หลายรอบแล้วแต่พวกเขาคิดไม่ถึงว่าในรอบนี้สินค้าจากประเทศไทยนั้นจะฮึดสู้พวกเขานั่นเอง
ฮ่ามีสมองไว้กั้นหูซะจริงๆพวกนี้ มันรู้หรือเปล่าวะว่าสินค้าชนิดไหนมันเผาได้มันเผาไม่ได้ตอนเด็กๆครูไม่เคยสอนการแยกขยะหรือไง
ถ้าเขารู้นี่เขาจะเป็นคนเขมรเหรอเพ่
ป้าก็บอกรณรงค์ห้ามคนเขมรซื้อของไทยห้ามซื้อของไทยเด็ดขาดแต่กลุ่มของพวกคุณมึงก็ขยันไปเมาสินค้าจากประเทศไทยมาเผากันจังเนาะ ดูไปดูมาสมองของพวกคุณมึงก็ย้อนแย้งกันนะเนี่ย กูขอแนะนำนะถ้าพวกคุณมึงทำคอนเทนต์เผาสินค้าจากประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยข้อแนะนำว่าไปซื้อพวกน้ำมันจากประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอามาเผาโชว์เลย หรือว่าจะเป็นสเปรย์ฉีดปวกหรือว่าจะเป็นสเปรย์กระป๋องซี่ที่นำเข้ามาจากประเทศไทยก็ได้พวกคุณมึงไปซื้อเมาเอามาเผาเลยระเบิดรอบหน้าหน้าของพวกคุณมึงจะได้แห่กันสักทีเบ้อเบือ
ឡើងអូយអូយ
បាទបាទអូបងនេះនេះឃើញយើងយើងកាច់
អូ
កំប៉ុងអាកំប៉ុងនេះ
ถึงแม้ว่าคนเขมรบางกลุ่มจะรณรงค์แบนสินค้าจากประเทศไทยเพียงใดแต่ก็ยังมีคนเขมรส่วนมากในประเทศนะที่ชอบสินค้าจากประเทศไทยอยู่ดี เหมือนกับทหารเขมรกลุ่มนี้ที่พวกเขาได้แบ่งมาม่ารสหมับซูกันกินนะนะ ใครๆก็อยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศไทยเพราะมันอร่อยมากเลยนะบ้าบอจริงเชียว
สุดท้ายนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับพญานาคเขมรนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยที่พญานาคเขมรโดนทรมานทรกรรมสักขนาดนี้ จากเป็นพญานาคเมียงพระอยู่ดีๆกลายเป็นเตาปิ้งปลาเฉยเบ้อเบอ สวัสดี